ผบ.ตร.จวกพฤติกรรมชายซิ่ง BMW ชนกระบะน่ารังเกียจไร้วุฒิภาวะ สั่งดำเนินคดีทุกข้อหาแม้เป็นลูกหลานนักการเมืองดังก็ไม่ละเว้น พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เปิดเผยถึงกรณีที่โลกโซเชียลแชร์คลิปเหตุการณ์รถยนต์ BMW ป้ายแดงขับปาดหน้ากับรถกระบะก่อนที่รถกระบะจะเสียหลักพุ่งชนขอบบนทางถนนถนนมอเตอร์เวย์ช่วงออกรังสิตนครนายกส่งผลให้คนขับรถกระบะที่เป็นชายสูงอายุได้รับบาดเจ็บซี่โครงหักต้องเข้ารักษาตัวที่ห้อง ไอ ซี ยู ขณะที่ผู้โดยสารหญิงได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเหตุการณ์ดังกล่าวได้เกิดขึ้นท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงโดยผู้ขับ BMW มีรายงานว่าเป็นผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลหรือว่าสทและมีความเกี่ยวข้องกับนักการเมืองท้องถิ่นชื่อดัง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กล่าวถึงกรณีนี้โดยกล่าวว่าได้ดูคลิปเหตุการณ์ที่เผยแพร่ในสื่อโซเชียลแล้วและเห็นว่าพฤติกรรมของผู้ที่ขับขี่รถ BMW เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ และไม่สมควรเกิดขึ้นในสังคมผมเสียใจที่ยังมีคนขับรถแบบนี้บนถนนถ้ารถคันที่เสียหายมีเด็กเล็กอยู่จะเกิดอะไรขึ้นพฤติกรรมเช่นนี้อยู่ในสังคมยากมากพร้อมย้ำว่าก่อนช่วงเทศกาลสงกรานต์เคยฝากประชาชนให้มีสติเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันในการใช้รถใช้ถนนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุรุนแรงแบบนี้ ย้ำต้องดำเนินคดีทุกข้อหาที่เกี่ยวข้องให้เด็ดขาดผบ.ตร.ยังกล่าวถึงผู้ที่กระทำความผิดว่าไม่เพียงแต่กระทำความผิดกฎหมายแต่ยังแสดงออกถึงความไร้จิตสำนึกโดยเฉพาะการอวดอ้างว่าเป็นบุคคลที่มีความสัมพันธ์กับนักการเมืองชื่อดังหวังเพื่อให้ตนเองดูมีอิทธิพลผู้กระทำความผิดไม่สำนึกยังแอบอ้างโอ้อวดไปทั่วแสดงให้เห็นว่าไม่มีวุฒิภาวะ พร้อมย้ำว่าการบังคับใช้กฎหมายต้องเป็นธรรมเท่าเทียมไม่มีข้อยกเว้นสำหรับผู้ที่มีชื่อเสียงหรือมีสายสัมพันธ์ทางการเมืองขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานจากคลิปวิดีโอและคำให้การพยานเพื่อเตรียมดำเนินคดีต่อผู้ที่ขับขี่รถ BMW รายนี้ทุกข้อหาที่เกี่ยวข้องโดยสังคมกำลังจับตามองว่าคดีนี้จะเป็นบททดสอบความยุติธรรมและความโปร่งใสของกระบวนการยุติธรรมไทยอีกครั้ง สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน